สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ชาวครีเอเตอร์ทั้งหลาย มื้อนี้มาพบกับช่องพลอยพอดแฟมิลี่นะคะ มื้อนี้สิพามากินมาม่าเผ็ดมาเลเซีย ที่เขาว่าเผ็ดคักเผ็ดแน่ซั่นดอก ต้มมาเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ เนี่ย ซุมเส้นดำๆ ที่ขี้ไก่เดือนนี่แหละ สิพามากิน สิมารีวิวให้เบิ่งซั่นดอก มาจ้า เริ่มเลยเนาะ เอาคำใหญ่ๆ ก่อนเด้อ ยังฮู้ว่ามันเผ็ดบ่เผ็ด มึงจะว่าสีมันเป็นตาแซ่บบ่ <laughs> ก็พอได้อยู่เด้ บ่ถือว่าเผ็ดคัก เดี๋ยวจะค้ำกันนะ คือมันบ่หันคำน้อยโพด เอาคำใหญ่กว่าเก่าเนาะ เผ็ดอีหลีล่ะ รอบนี้บ่ไหวแล้ว ไปหาน้ำมากินกัน